สวัสดีค่ะชาวโลก สวัสดีค่ะ ดวงจิต <laughs> ดวงวิญญาณทั้งหลายที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง <laughs> คนมาถามว่า หญิงหญิง <laughs> ไปไหนทำไมหายเงียบไปหลายปีหลายเดือนหลายภพหลายชาติ <laughs> วันนี้จะมาตอบ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม มาช่วยนะคะ กลุ่มปัญญาพิมดทำงาน <laughs> นะคะหามรุ่งหามค่ำแต่ไม่ได้ตังค์สักบาท <laughs> ไม่ได้ตังค์สักบาทใช่ค่ะนะคะทำงานยังไง ก็นี่แหละมาช่วยพระอาจารย์ท่านธีร พระไร้นามนะคะ ช่วยเผยแผ่ศาสนานะคะ แก่นของธรรม แก่นธาตุชีวิต แก่นชีวิตอะแก่นชีวิตธาตุชีวิตของเราอ่ะที่คนบางคนยังไม่เคยเห็นว่าธาตุชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหนนะคะเนาะเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเห็นนะว่าธาตุชีวิตของเราคืออะไรอ่ะเนาะท่านพูดแต่ว่าธาตุชีวิตธาตุชีวิตคืออะไรอ่ะ มันไม่เคยเห็นนะพอมันไม่เคยเห็นมันก็คิดถูกไหมคะนี่แหละ กลุ่มท่านมาประกาศแก่นธรรมให้คนบนโลกใบนี้ให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่มันยังมีชีวิตอยู่มันครอบอยู่นะคะ ด้วยอวิชชาครอบหัวมันลงอยู่ <laughs> ก็แต่ไหมพูดว่าตัวเองไม่ว่าใครหรอกนะคะ ก็เลยมาบอกว่าเพื่อนๆเราอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องสงสัยยังไม่ตุย <laughs> ยังไม่ตุยไม่ตุยง่ายๆหรอกอวิชชาเนี่ยปลายผมปลายเท้าเนี่ยตั้งแต่ปลายผมปลายเท้าเนี่ยเล็บเท้าเนี่ยคืออวิชชานะคะ คืออาการไม่ใช่เราอ้าวคนบนโลกใบเนี้ย มันติดอยู่คำเดียวว่าเราไปทำงาน เราไปหาเงิน เรามีลูก เรามีผัว เรามีเมียนะคะ เรามีบ้าน เรามีรถ มีแต่เรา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  เมื่อก่อนเราก็เข้าใจกันนะว่าเรามีพ่อ มีแม่ปู่ย่าตายาย มีเราหมดเลย โอ้โห เป็นของของเราหมดเลย แต่ตอนนี้โอ้ยพอมันเข้าใจชีวิตนะคะ ตอนนี้มันเข้าใจชีวิตถ้าชีวิตมันไม่ใช่เราไอ้ปลายผมยันปลายเท้ามันไม่ใช่เรานะคะเอาแล้วไม่ใช่เรายังไง ถามใช่ไหมคะก็อ้าปากพูดมันจะไม่ใช่เรายังไงนะคะเนาะก็นั่นแหละเราคิดว่าเป็นเราไอ้ปลายผมยันปลายเท้ามันไม่ใช่เราถูกไหมคะท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่เราเห็นไหมออกมาจากท้องแม่นะแม่มันกินกินกินอ่ะย้อนไปตรงนู้นดิตอนที่แม่มันไปหาหมอน่ะ แม่บอกว่าแม่ถามหมอ ถูกไหมอ่ะแม่ทุกคนจะต้องถามหมอคำว่าลูกดิฉันเนี่ย ครบอาการ32ไหมคะ คุณหมอคะ <laughs> เข้าใจไหม คุณหมอก็ตอบมาว่าครบค่ะคุณแม่ อย่าว่าแต่32เลยค่ะคุณแม่น่าจะ92โน่นออกมานะออกมาจากท้องแม่นะคะออกมาจากรูแม่ท้องแม่ปึ้งเห็นยังอะอาการไหม อาการเนาะ แล้วเราอะออกมาจากไหน ออกมาจากท้องแม่หรือว่าออกมาจากไหนเราออกมาจากปากแม่ใช่ไหมคะ นะอันนั้นของเรานะลูกอันนี้ของเรานะลูกลูกชื่อหญิงนะลูก <laughs> เข้าใจไหม ไอตัวเนี้ยมันก็ยึดว่าหญิงก็เป็นเราเห็นไหมคะแค่ยึดนิดเดียวคำว่าเราเห็นยังคำว่าเราตรงที่มันอ้าปากอะแม่อ้าปากพูดมาว่าเราแค่นั้นเอง ทีนี้ก็มีเรา <laughs> ทีนี้ก็มีเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเราจะไปหาพ่อแม่อาจารย์ของเรานะคะเราจะซื้อของไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเราจะเอาเงินไปฝาก ไม่ใช่ฝากดิไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนาะเราจะได้บุญอย่างนี้ เราจะมีบุญเราจะได้บุญเพื่อเกิดชาติหน้าอีก นะคะเกิดชาติหน้าจะได้มีบุญคิดเดี๋ยวจะได้เกิดค่ะ <laughs> คิดเดี๋ยวจะได้เกิดเป็นคนอ่ะฮะใช่ไหมคะ อาจจะเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่ะ อยากจะเกิดมาอีกเหรอนะชีวิตมันทุกข์จะตายหาอยู่แล้วเนี่ย ถูกไหมอ่ะ <laughs> จะเกิดมาทำไมอ่ะตอนนี้เกิดมาความเป็นเกิดมาเป็นคนเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนไม่ใช่เหรอเกิดมาเป็นคนให้มันพ้นจากความคิดนึกอารมณ์ตัวเองเนี่ยอ้าปากพูดเนี่ยมันไม่ใช่เราเห็นไหมเสียงไหม อ้าปากพูดเบะเบะเบะเนี่ยมีเสียงไหมอ่ะ มันก็ไม่มีถูกไหมคะ มันไม่ได้มีเสียงอยู่จริง เห็นไหมอ่ะแต่เราคิดว่าเราพูดเรามีเสียงพูดเสียงของเราจริงๆเนี่ยคนอื่นมาด่าเราจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอีมีนมาด่าหญิงเนี่ย <laughs> นะคะอีมีนมาด่าเนี่ยเมื่อวานมันด่าว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงยังไม่ตุยเหรอหญิงว่าเห็นยัง เนี่ยหญิงมันก็โกรธ มันคิดว่าหญิงจริงๆนะคะ มันคิดว่ามีจริงๆก็ไปด่ามันอย่างเงี้ย เห็นได้ยังมันมีแต่ความเชื่อว่ามีเสียงอยู่จริงที่ไหนได้เสียงมันไม่ได้มีเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นยัง เห็นไหมลองไปสังเกตนะตัวเองอ้าปากแบะแบะแบะเนี่ยมันมีแต่แค่ขยับขึ้นข้างบนเนี่ยกรรไกรขยับขึ้นข้างบนเห็นไหมอ่ะ มีแต่ริมฝีปากนี่มันแบบแบบ <laughs> ถูกไหมคะ เนาะ เนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแต่มันเป็นชีวิตเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยชีวิตนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นชีวิตอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นยังใสบริสุทธิ์เนี่ยเวลาพูดอึ๊บ มันก็ว่างใส บริสุทธิ์ตัวหน้าเรานี่นะถูกไหมตรงริมฝีปากเราเนี่ย ว่างใส บริสุทธิ์เนี่ย บางคนก็พูดนี่มันสุดโต่ง <laughs> เอามันง่ายเกินว่างั้นเอา ในเมื่อมันง่ายๆแบบเนี้ย มันไม่ดีกว่าจะเอาตัวเอาตนไปนั่งอยู่ไปเอ้ยไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของกูอยู่แบบนั้นไม่ใช่เหรอใช่ไหมอ่ะ ไปนั่งไปสร้างสติสมาธิอยู่นั่นน่ะถูกไหมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะเทรนใหม่อ่ะ เข้าใจไหมเนี่ยเทรนใหม่ต้องมากลับมาหาตัวเองกลับมาหาว่าอ้าปากพูดใคร นะคะ ผมมาผมไม่นะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> ว่าเป็นใครสมมติว่าเราจะเดินข้างถนนเนี่ยรถจะชนเนี่ย รถมันวิ่งมาเนี่ย เราเดินจะข้ามถนนจะไปอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมคะ แล้วรถมันวิ่งมานะคะ รถปอร์เช่ <laughs> วิ่งมาปึ้นเลยเรากำลังจะก้าวขาขวาออกไปเห็นไหมเสียงในใจบอกบ้าเอ้ยมันบอกไหมคะ ไอ้บ้าเอ้ยเกือบรถชนกูเห็นยังมันตกใจปุ๊บขึ้นมาเลย ถูกไหมอะตรงนั้นเห็นได้ไหมอะมันตกใจปุ๊บตรงนั้นน่ะใช่เราไหมอะ ถูกไหมอะ มันก็ถอยก้าวมาอย่างนี้ไอ้บ้าเอ้ยมันก็ด่าตามหลังเห็นยังมันก็พูดขึ้นมาเองไอ้บ้าเอ้ยมึงขับรถอะไรเนี่ยฮะเกือบชนกูเนี่ยฮะพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนเลยถูกไหมคะมันก็ด่าอยู่ในใจเห็นยังเสียงมันด่าอยู่ในใจ เสร็จปุ๊บมันก็มีการตกใจโดยสมมติตกใจนี่โดยสมมติลบคำว่าตกใจออกเป็นอะไร มันก็ไม่ได้เป็นถูกไหมอ่ะ ไม่เป็นอะไรเป็นอาการถูกไหม ไปต่อ <laughs> ไปต่อปุ๊บเสร็จปุ๊บมันก็ถอยออกมาก้าวมันยังไม่ได้ข้ามถนนนะ เสร็จปุ๊บมันจะก้าวขึ้นมาก้าวไปอีก ก้าวไปอีกมอเตอร์ไซค์กลับมาขับมาทางเดิมมันแหละ บึ้ม เสร็จยังมอเตอร์ไซค์ก็จะชนมันอีกมันก็จะก้าวไปอีกมันก็จะชนมันอีกเห็นได้ยังว่า ตกใจขึ้นมาเลยไอ้บ้าเอ้ยเสียงในใจเห็นยัง เสียงในใจอ่ะมันขึ้นมาว่าเกือบ มอเตอร์ไซค์ชนเลยเมื่อกี้เนี่ยโหเราอย่างเงี้ยสติสตังไม่มีมันไปโทษตัวเองเห็นยัง มันไปโทษตัวเอง เนี่ยมันเป็นอาการของมันทั้งหมดอ่ะ <laughs> มันมีแต่อาการถูกไหมคะ แล้วเราก็คิดว่าเรารถจะชนเราเห็นไหมเราสระเอรอเรือสระอา ออกจากปากแม่น่ะมันมีตับไตไส้พุงไหมสระเอรอเรือสระอาเนี่ยหญิงมันมีตับไตไส้พุงไหมหอหีบยอหญิงสระอีงองูมียอหญิงไหมอ่ะเอ้ยเป็นยอหญิงเนาะ ตรงนั้นมีตับไตไส้พุงเนาะไม่มีเนาะมีไหมอ่ะไม่มีเนาะ นั่นแหละเรายึดตรงนั้นยึดในสมมติที่เราไปเขียนมารู้มาไป ไอเนี่ย ไปเขียนมาไปรู้มา ไปหัดมาที่ครูบาอาจารย์ สอนให้อ่ะ สระเอรอเรือสระอาต้องเขียนสระเอก่อนถูกไหมคะรอเรือสระอาต้องหัดเขียนหัดฝึกก่อนไหมก็เอ้ยก็ไก่ถูกไหมคะจนเป็นประโยคได้แต่เราก็ไปยึดตรงโน้นแต่ปลายผมยันปลายเท้าเนี่ยเห็นยัง เวลาพูดอ่ะ เวลาพูดหูทางจิตอ่ะจิตทางหูเนี่ยมันเคยเก็บไว้ไหมอ่ะมันก็ไม่เคยเนาะ เนี่ยลองพูดสิลองมีคนกระซิบสิหูดิแล้วก็ไปตามเสียงนั้นมีอยู่จริงไหมหูมันก็ว่างเปล่าอยู่นั้นเห็นไม่ใช่หรอตาก็เหมือนกันจะเอาอะไรกับตาเนี่ยเดี๋ยวหลับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหลับเดี๋ยวลืมอยู่เนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวมันก็นอนเดี๋ยวมันก็หลับเดี๋ยวมันก็นอนอยู่แบบเนี้ยเอาอะไรกับมันอ่ะปากก็เหมือนกันเดี๋ยวมันก็พูดอะไรก็ไม่รู้พูดพูดพูดอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็หุบปากตอนนั้นมันก็หุบปาก ถูกไหมเห็นไหมอ่ะเนี่ยเทรนใหม่จะต้องมารู้ตรงนี้รู้ตั้งแต่ปลายผมพอถูกไหมอ่ะที่ผ่านมามันรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันรู้หมดส่งออกไปหมดรู้หมดนู่นอ่ะคนอื่นจะทำบุญเท่าไหร่นู่นน่ะ เท่าไหร่มันรู้หมดอ่ะวัดไหนสร้างกฐินมันรู้หมดอ่ะวัดไหนจะทำบุญมันรู้หมดรู้หมดอ่ะถูกไหมอ่ะ มันรู้ไปหมดอ่ะ มันไม่เคยหมดรู้สักที <laughs> ถูกไหมมันรู้ หมดยกเว้นตัวเองถูกไหมคะอ้าปากพูดมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าฟันบน ไม่เคยขยับมีแต่ขากรรไกรขยับขึ้นข้างบนเห็นไหมฟันล่างฟันบนไม่เคยขยับถูกไหมอ่ะเห็นไหมเราไม่เคยรู้นะ เนี่ยลองยกมือมามือขึ้นมาสิมือเราเหี่ยวขนาดไหน มือเหี่ยวเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยเธอเหี่ยวด้วยนะมันไม่ใช่มือของเธอนะมันเหี่ยวลงทุกวันนะคะมันไม่ใช่ของเรานะมือ